ขอนะคะร้องเพลงช้าๆให้ฟังทิ้งท้ายกันนะคะ ปรบมือต้อนรับแห้งๆไปช่างส่งมาให้เล่นจริงๆเลยเชียวข้างล่างนะคะขอฝากผลงานเพลงไว้ด้วยละกันนะคะกับเพลงทองดำแล้วก็หอบฝันสู่เมืองใหญ่นะคะเป็นซิงเกิลแรกของปะแป้งเองนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะรายการเพชรตัดเพชรกันด้วยนะคะจะออกอากาศในอาทิตย์หน้าแล้วนะคะเพชรสีชมพูนะคะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไม่ว่าจะผ่านเข้ารอบหรือจะตกรอบหรือจะอะไรนะคะหนูคนนี้ก็ยังเป็นศิลปินนะคะที่ยังมอบความสุขให้กับแฟนๆเช่นเคยนะคะสามารถจ้างงานกันได้เหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนไปนะคะฝากผลงานเพลงของศิลปินในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเราไว้หนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะเป็นเพลงของสาวน้อยลิเกเสียงหวานนะคะน้องหมิวเขมจิรากับผลงานเพลงนั่งซ้อมเพลงเศร้าค่ะ โอ้ย ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่วิวให้หน่อย เคยรู้หรือเปล่า ว่าเรายังเฝ้าฝันหา จะรู้ไหมว่า เวลาทำคนเปลี่ยนไป อยู่ตรงนั้นเคยคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ยอดชูคู่ใจ ขอให้ทำตามสัญญา กลัวรักลืมเลือนจึงเตือนฝากลมผ่านไป รับรู้หรือไม่ว่าใจฝากลมส่งมา อยู่ตรงนี้ นั่งนับวันกลับมาหา ไม่ลอยละเลิกลา กลับมาจะเอียงแก้มคอย ห่วงยิ่งนักกลัวรักสลาย เจอสาวคนใหม่ อยู่บางร่างน้อยโอ้สาวหน้านวลนั่งครวญเพลงคอยห่วงนิดนิดแต่คิดน้อยน้อยรักน้อยน้อยแต่ห่วงนานนานจะรู้ไหมว่า เวลาที่ล่วงเลยไป จะรู้หรือไม่ ใครๆก็มีคู่กัน หรือพรหมลิขิตเขียนขีดตามบทสวรรค์ รำเพ้อรำพันหลับตาฝันนั่ง คิดถึงแฟนเรียบเรียงเรื่องราวซ้อมเพลงเศร้า เพราะเรา ห่วงแฟน ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะศิลปินค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันด้วยนะคะศิลปินคุณภาพแน่นอนนะคะเชื่อมั่นกันได้นะคะ ห่วงยิ่งนักกลัวรักสลายเจอสาวคนใหม่ เอวบางร่างน้อยโอ้สาวหน้านวลนั่งครวญเพลงคอยห่วงนิดนิดแต่คิดน้อยน้อยรักน้อยน้อยแต่ห่วงนานนานจะรู้ไหมว่า เวลาที่ล่วงเลยไป ถ้ารู้หรือไม่ ใครๆก็มีคู่กัน หรือพรหมลิขิตเขียนขีดตามบทสวรรค์ รำพารำพันหลับตาฝันนั่งคิดถึงแฟนเรียบเรียงเรื่องราวนั่งซ้อมเพลงเศร้า เพราะเรา ห่วง แฟน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย
เสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินของเราด้วยค่ะน้องปะแป้งพลอยชมพู
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
ตัวเล็กๆ <laughs> ตัวเล็กๆเอาพลังมาจากไหนคะ
มาจากทุกๆคนที่ตั้งใจดูหนูนี่
เห็นแฟนคลับมาในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะว่า ไม่คิดว่าจะมีคนมารอชมเราเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็
ค่ะแฟนคลับด้านนี้พกมาเองไหมคะ
ไม่ได้นัดมา
อันนี้เอาติดรถตู้มาด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้พูดจริงๆว่าไม่ใช่แน่นอน
เพิ่งมาเจอกันที่งานแห่เทียน
ใช่ค่ะ
ประทับใจยังไงบ้างกับแฟนคลับของเรา
พี่ๆเขาก็หนีกันไปแล้วนะคะก็คือ <laughs> เราดีใจมากที่ พี่ๆเขามาร่วมสนุกในโชว์ของเราแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะนำผลงานเพลงสนุกๆมาให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันก็ขอบคุณที่มาร่วม enjoy แล้วก็ entertain ไปด้วยกันขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพลอยชมพูด้วยนะคะน้องป่าแป้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก่อนจะลงจากเวทีขออีกนิดนึงฝากผลงานเพลงย้ำๆกันอีกสักนิดนึงค่ะว่า
ได้เลยค่ะ
เรามีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ได้เลยค่ะก็ ปะแป้งนะคะ มีผลงานเพลง 2 ผลงานเพลงด้วยกันนะคะ เพลงแรกทองดำนะคะ จากปลายปากกาอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะคะ เป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกตั้งแต่จบการประกวดของไมค์ทองคำซีซั่น6นะคะ แล้วก็มีผลงานเพลงที่2นะคะ นั่นก็คือเพลงหอบฝันสู่เมืองใหญ่นะคะ ก็สามารถไปฟังกันได้ แล้วก็ยังมีเพลง cover อื่นๆของศิลปินในค่ายยุ้งข้าวด้วยนะคะ ก็สามารถไปฟังกันได้ใน YouTube Channel ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ แล้วก็ทุกๆแอปพลิเคชันเลยก็จะเป็นของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเช่นเดียวกันค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับเธอด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปะแป้ง พลอยชมพู ไมค์ทองคำ6ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะอยากอยู่ใกล้จริงๆเลยเห็นพวงมาลัยแล้วแบบว่าโอ้โหประทับใจต้องขอขอบคุณแฟนคลับน้องทุกๆคนนะคะที่มาเจอกันในงานเทียนพรรษาในปีนี้แล้วก็มาให้กำลังใจเธอด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยแล้วก็มีพลังเยอะมากในการแสดงในวันนี้เต็มอิ่มค่ะกับความสุขนะคะกับน้องปะแป้ง พลอยชมพู ไมค์ทองคำ6ก็ขอฝากติดตามผลงานน้องด้วยละกันนะคะ